ไปต่อซิ นะคะก็คือ นะในแง่ในบริบทของวิชาพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะนั่นก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือในเรื่องของความพอประมาณก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่า ฉันเรียนวิชาพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมไปฉันจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงในชีวิตประจำวันนักเรียนเป็นช่างยนต์อีกหน่อยข้างหน้าเราไม่รู้หรอกนักเรียนอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะที่ดูแลเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องซ่อมบำรุงอะไรต่างๆเวลาว่างนักเรียนรู้จักประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆนะคะ หรือใช้ทรัพยากรอย่างพอประมาณดูแลซ่อมบำรุงไม่ให้เครื่องจักรเครื่องกลเนี่ยมันใช้พลังงานไปอย่างสิ้นเปลืองหรือสูญเสียพลังงานไปอย่างสิ้นเปลืองแล้วก็ส่งเสริมการใช้พลังงานที่ผลิตได้ในประเทศอย่างเช่นอะไรคะประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมใช่ไหมคะชีวมวลเนาะที่สามารถเอาผลิตเป็นเอทานอลได้ใช่ไหมคะเป็นเอทานอลไบโอดีเซลอะไรต่างๆพวกนี้นักเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีข้อเสียอย่างเอทานอลมันมีข้อเสียอย่างนี้นะคะเราจะปรับเราจะปรุงยังไงไบโอดีเซลนักเรียนรู้แล้วมันได้มาจากน้ำมันของพืชใช่ไหมคะน้ำมันของพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันจากเมล็ดสบู่ดำอะไรพวกนี้ซึ่งมันอาจจะมีความหนืดสูง ในหลวงรัชกาลที่9เขาก็บอกประดิษฐ์คิดค้นตัวนี้มาเพื่อให้ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลแต่ว่าลดความหนืดได้ด้วยการเติมอะไรคะน้ำมันก๊าซลงไปมันก็จะช่วยได้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องพูดไปถึงในส่วนของความรู้ไปด้วยเลยคราวนี้คำว่ามีเหตุผลก็คือเนี่ย ตามที่บอกมีเหตุผลเราจะมีเหตุมีผลยังไงในการใช้พลังงานทรัพยากรแล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็คือพลังงานจากน้ำมันปิโตรเลียมนับวันมันก็จะเป็นไงคะหมดไปจากโลกใช่ไหมคะก็ควรจะแสวงหาแหล่งพลังงานอื่นๆมาทดแทนตามที่ครูบอกอย่างเช่นชีวมวลใช่ไหมคะเป็นพลังงานที่ผลิตได้ในประเทศนะคะหรือนักเรียนอาจจะปรับแต่งเครื่องยนต์ตามความรู้นะคะที่ได้เรียนมาตรวจสอบน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยให้มันดีเช็คลมยางนะคะหยอดน้ำมันเครื่องหยอดจาระบีใส่จาระบีอะไรอย่างเงี้ยในเครื่องจักรเครื่องกลที่นักเรียนควบคุม คราวนี้ภูมิคุ้มกันที่ดีคืออะไรเหมือนร่างกายเราอะภูมิคุ้มกัน ตอนนี้ก็คือไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะคราวนี้ภูมิคุ้มกันในแง่ของ พลังงานทรัพยากรที่ผลิตได้ในประเทศเนี่ยมันก็คือหมายความว่า น้ำมันดิบเนี่ย <coughs> มันอยู่ใต้ดินใช่ไหมกลุ่มประเทศกลุ่มโอเปกเนี่ยกลุ่มผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออกอ่ะเขามีน้ำมันเยอะเขาโชคดีภูมิประเทศเขาตั้งอยู่บนแผ่นดินที่ มีทรัพย์ใต้ดินมีทรัพย์ในดินที่เป็น ปิโตรเลียมใช่ไหมคะเขาก็ขุดน้ำมันขายอะไรต่างๆแต่ถึงแม้ว่าประเทศไทยเราจะมีแหล่งน้ำมันอยู่ไม่มาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า เรามี พื้นดินเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์เราสามารถเพาะปลูกพืชที่ทำไมคะให้น้ำมันได้อย่างเช่นปลูกมะพร้าวปลูกเมล็ดสบู่ดำปลูกปาล์มแบบนี้หรือปลูกพืชที่สามารถเอามาผลิตเป็นเอทานอลซึ่งเอามาผสมกับน้ำมันเบนซินเพื่อผลิตเป็น แก๊สโซฮอลได้นะคะ E20 E85 ซึ่ง E ที่มันเยอะขึ้นเนี่ย E20 นะคะ E85 เนี่ยตัวเลขนี้ก็คือแสดงปริมาณของเอทานอลนั่นเองเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่ดีถ้าสมมุติว่าเรามีหลักตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีแหล่งพลังงานสำรองให้ลูกหลานมีใช้ในวันหน้าเหมือนวันนี้นักเรียนหาเงินได้มีเงินเยอะมีพ่อแม่ให้ตังมาเราก็100เราก็อาจจะใช้สัก80หยอดกระปุกไว้20ใช่ไหมคะวันหนึ่งเราแม่ไม่มีตังค์ให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาในกระปุกออมสินที่เราเก็บไว้เนี่ยออกมาใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นหลัก เศรษฐกิจพอเพียงก็จะมีพอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดีซึ่ง3สิ่งนี้ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรู้นะ คือหมายความว่าถ้าไม่มีความรู้เลยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยเป็นช่างยนต์ ลูกค้าบอกว่าช่วยปรับแต่งรถเนี่ยให้ท่อแบบมีควันดำหน่อยมันเท่ดีอันนั้นน่ะคือ เขาเรียกอะไรมีความรู้แต่อะไรคะแต่ไม่มีคุณธรรมเรารู้ว่าจะปรับแต่งยังไงให้มันควันดำไปจูนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย นะหรือทำให้มันมีเสียงดังอย่างเงี้ยเรารู้ว่าจะทำยังไงแต่ว่าจะหลีกเลี่ยงยังไงล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยองค์ความรู้สำคัญเราจึงต้องมาเรียนกันบทที่1 2 3 4 5 6เนาะรู้และพลังงานแต่ละประเภทมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงใช้แล้วมันดีหรือไม่ดีเสร็จแล้วเราก็ต้องรู้กฎหมายใช่ไหมคะบทที่6ที่เราเรียนไปเนี่ยเรารู้กฎหมายว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเราจะโดนปรับนะเราจะโดนจำคุกนะความรู้ระดับเราเนี่ยเราสามารถไปอยู่ในองค์กรเนี่ยไปคุมเกี่ยวกับการบริหารจัดการพลังงานในองค์กรได้ไหมอันนี้ก็คือเราต้องมีความรู้นำก่อนจะนำพลังงานทดแทนมาใช้ต้องศึกษาความเป็นไปได้แล้วก็ผลกระทบเนี่ยให้ดีเสียก่อนนะคะเรื่องของการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้คุณธรรมก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละนำความรู้นะไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนะคะ มีส่วนร่วมในการรับรู้ข้อมูลที่เป็นความจริงไม่ใช่ข้อมูลที่เอื้อประโยชน์ต่อคนบางกลุ่มเท่านั้นอย่างสมมุติมี คนกลุ่มคนนายทุนจะมาตั้งโรงงาน ใกล้ๆบ้านเรือนของนักเรียนบอกว่าดีนะตั้งโรงงานแล้วคนจะมีงานทำอะไรเงี้ยคนในชุมชนจะมีงานทำนะแต่หารู้ไหมว่าผลกระทบที่ตามมาปล่อยน้ำเสีย ปล่อยมลพิษดินบริเวณนั้นน้ำบริเวณนั้นอากาศบริเวณนั้นมันเสื่อมโทรมไปหมดส่งผลต่อสุขภาพของนักเรียนแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะคราวนี้มันนำไปสู่อะไรที่เราเรียนกันมาเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรคะที่เราเรียนไปทั้งหมดทั้ง6บทก็คือความสมดุลยั่งยืนของอะไรบ้างของเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็หมายถึงเงินใช่ไหมคะทรัพย์เราก็คือจะมีทรัพย์ที่เราบริหารจัดการหามาได้ใช้มันยังไงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันยังไงอันนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมนำไปสู่สิ่งแวดล้อมที่ดีที่ยั่งยืนก็คือถ้าใช้พลังงานอย่างพอเพียงปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะที่มันจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นักเรียนเรียนไปแล้วในบทที่4ใช่ไหมคะว่าก๊าซเรือนกระจกอ่ะมันเป็นไงคะมันทำให้โลกของเราร้อนขึ้นอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเพราะก๊าซเหล่านี้มันไม่ยอมปลดปล่อยความร้อนออกไปนอกโลกมันดูดซับความร้อนเอาไว้ อย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือพอเรามีความรู้และสิ่งแวดล้อมมันจะต้องดีขึ้นในอนาคตใช่ไหมคะสังคมก็หมายถึงคนในชุมชนพอมีความรู้เนี่ยมันก็มีเกราะป้องกันตัวที่ไม่ใช่ว่าใครอ่ะจะมาหลอกลวงเราได้ใช่ไหมคะมีสังคมก็จะมีวัฒนธรรมที่แบบว่า ไม่ทิ้งขยะเปลือกลูกอมอะไรอย่างเงี้ยให้มันปลิวไปตามน้ำแล้วเสร็จแล้วปลามันก็มาตอดกินน้ำเน่าเสียแบบนั้นนะคะสังคมหรือวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมของชุมชนของเราอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าพ่อเมืองของเรามีการบริหารจัดการมีอยู่ยุคนึงนะคะที่พ่อเมืองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเนี่ยเล็งเห็นคุณค่าของอะไรคะของเด็กและเยาวชนใช่ไหมคะมีเวทีมีถนนเด็กเดินมีอะไรตอนนั้นเนี่ยคือสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้เด็กได้มาแสดงออกถึงความสามารถที่เขามีนะคะที่เขาเก่ง ไม่ว่าจะเป็น แสดงความรู้แข่งตอบปัญหาแข่งเกี่ยวกับ อะไรอะลดประหยัด น้ำมันเติม1ลิตรหรือเติมแค่100ลูกบาศก์เซนติเมตรโอ้โหวิ่งไปได้ไกลแบบนี้เอามาแข่งกันในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้น เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงมันก็จะทำให้มีความสมดุลและยั่งยืนของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสังคมและวัฒนธรรมอย่างเมื่อก่อนนี้นักเรียนเข้ามาปีหนึ่งใช่ไหมคะก็ดูรุ่นพี่ใช่ไหมเขากินข้าวแล้วเขาก็เก็บจานใช่ไหม ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมคะแล้วนักเรียนก็จะทำตามอันนี้เรียกว่าวัฒนธรรมขององค์กรวัฒนธรรมของชุมชนของเรานะคะ เห็นไหมเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะลดการเข้าน้ำมันดิบสิ่งแวดล้อมมีมลพิษน้อยลงใช่ไหมคะสังคมดีขึ้นเนื่องจากมีแหล่งพลังงานราคาถูกมีสาธารณูปโภคในถิ่นทุรกันดาร สร้างค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีในการใช้พลังงานที่ผลิตได้ในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็คือบทสรุปของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมาบูรณาการกับวิชาพลังงาน ทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้ก็ขอให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ไม่ว่าจะในงานใดๆก็แล้วแต่เนาะก็ขอให้นำไปประยุกต์ใช้นะคะ